ผมเดินทางจากบ้านโคกทา แล้วก็มาห้วยอีตื๋อ บ้านบึงเป่ง ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นครับ ห้วยอีตื๋อปีนี้น้ำหลายอีหลีครับ เอาบ่อยู่แล้วล่ะ บิ๊กแบ็กก็เอาบ่อยู่ครับ ได้จั่งที่ได้นี่แหละครับ ได้จั่งที่เห็นนี่แหละครับ บิ๊กแบ็กครับ เพราะว่าหยังวะติ พู้นครับ น้ำ โอ้ น้ำหลายแท้ๆ ครับ ฟากทางพุ้นก็สิไปบ้านบึงเป่งครับ เข้าบ้านบึงเป่ง ถ่ายไปหมาก็เห่าไปครับพี่น้องครับ บ้านหลังนี้ก็อยู่หม่องหัวสะพานก็ท่วมแล้วครับ ย่างไปเบิ่งทางพุ้นจักคราวครับ ย่างไปเบิ่งจักคราวหนึ่ง นี่ครับ น้ำแตะขอบสะพานเลยครับ ครับ นี่แหละครับ คือห้วยอีตื๋อ บ้านบึงเป่ง ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นครับ ผมมาเฮ็ดข่าวใกล้สิ 4 โมงเช้าแล้วครับ วันที่ 4 ตุลาคม 2565 ครับพี่น้องครับ